ครับ FC ครับผม
เฮ้ย
ซอง50,000มาแล้วครับ FC ครับผม
อ่า
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดท่าน
เอา
ตั้งขึ้นก็ขึ้นไล่สวนอะไรเรื่องซ่องไงเนี่ย
เอ
เด้
้
โอ้เพิ่นโทรมาพอดีติ
ย ปาดโทษปาดโทษ
โอ้โทรมาพอดีแม่บ้านโทรนำจะมันจังเทีย
อ่า โอ
เสียง้โทรศัพท์ดังอยู่ว่าซั่น
ไม่ว่าโทษน้ำจะเรื่องซ่องจะเรื่องซ่อง
อ่า
เออ
เอาอะ
<laughs>
ฟ้าวด่วนเลยวะติ
ปาดโทษ
โอ้ยพี่น้องเลย
เฮ้ยเลยคน
เอาครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอดทั้งประเทศ
ครับ
สวัสดีครับ
เอา
ผมเอา คนรอทั่วประเทศครับ
มาแล้ว
FC ครับผม
เออ
ขึ้นไล่สดไปย่างดีเนาะ
อ่า
เรื่องซ่องเนาะ
อ่า
แม่บ้านโทษน้ำแล้วกันนะ
อ่าคนส่งมาให้ฮอดบ้านเตี้ย
แมนรอบนี้บ่ต้องไปนั่นพี่น้อง
ปาดโทษ อ่า
ครับ
อืม
เอา
เพราะว่าเงินห้องนั้นมันมาจำเขาก่อนแล้ว
โอ
เออ้
แล้วก็ขอก่อนแล้ว
ครับผม
ก็เลยใจเย็นได้
เลยใจเย็นได้
อืม อืม
วันนี้ใส่ไข่พิเศษ
เฮ้ย
เออโธ่
วันนี้ใส่ไข่พี่น้อง
เอ้า
จังไดเขาว่าใส่ใคร
เป็นจังไดจังว่าซั่น
เขาเห็นตั้งแต่เขาพี่วิเคราะห์ตั้งแต่หลังหวยออก
โอ
โอ้
้
อ่า
เพราะว่าเขาวิเคราะห์ตั้งแต่หลังหวยออกเลย
อ่า
พลาดมองใดพี่น้อง
พลาดตรงไหน
เฮ้ย
พลาดมองบ่ตัดสองตัว
โอ้
โอ้เอาเพิ่นว่าสามตัวดิ
ย
นั่นแหละ
อ้าว
สามตัวอยู่แต่ว่าเขาต้องตัด
โอ้เพิ่นว่า
อ่า
เออ
ต้องตัดสองตัวแต่ว่าของเพิ่นนี่สามตัว
แม่น ของพันนี่สามตัวแล้วแต่ว่าพวกเจ้าสิตัดบ่ตัดแต่ว่าเฮามันนั่นเอง
อ่า
โอ
เอางวด้ก่อนของเพิ่นเข้าดิ
ของเพิ่นเข่าดิ
เขาดิ
503มันบ่
เออ
แม่น
อ่า
เขาตรงๆ
เขา
เขาต้องตรงเรื่องมันน่ะ
อ่านั่นแล้ว
โทษหลายๆพี่น้องให้ท่า
อ่า อืม
ตั้งกล้องขึ้นไล่สดอย่างดี
อ่า <laughs> เปล่าไร
เปล่าหลายเท่าไหร่ซ่องบ่เอา
เออ
เมียแม่บ้านโทษนำ
เออ
เออเอาเมีย
เออ
มาเอาซ่องมาเอาซ่อง
กับเมีย ซ่องมาเด้อว่าเปิดซ่องเด้อว่าสิ
เออ
มันสิบ่ทันเรียนบ่
เอากับเขาตัวกลับเนาะอาจารย์แล้วเนาะงวด
โอ้
แต่จากหัวจากของแม่นครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
กะเข้าสองตัว FC ก็ต้องตัดเด่นเอานำนะครับ
อ่า
FC ครับผม
โอ้ย
โอ้
พี่น้องเป็นจังไดเนาะขาโดนมาเนาะ
เออ
โอ้โดนเติบอยู่
โดนเติบพี่เต้
โดนเติบอยู่อ่ะจอดรถอัน
จอดรถไปหันละ
ดับเครื่องแล้วตัว
ดับแล้ว
โอ
เออ้
ครับผม
ฝ่าวไหล
เฝ้าหลายเนาะครับเนาะเอาผู้โทรมานะครับ
เอาจะฝ่าโทษนะพี่น้อง
FC ครับ เบิ่งทางไลฟ์สดเด้อครับ FC ครับผม
สายใหม่ โทษจะเศร้าเหมือนได้พี่น้อง
งวดนี้สามตัวดิเพิ่นยังมั่นใจคือเก่าแม่นบ่อาจารย์แหละ
ไม่เข้าภายในสามตัวคืนนี้เหมือนเดิม
โอ
โอ้้
เออ
มั่นใจคักปานนั้นนะครับเจ้าของสูตรเพิ่นครับ
เงินนั้นมันเป็นสิ่งที่พี่น้องเขาสิโอนมาตั้งแต่หลังหวยออก
เฮ้ย
โอ
ที่
้
อืม
ก็สิมั่นใจเขาขาดวันเนี่ย
อ่า
ครับ
งวดที่ผ่านมาเขาคนเนี้ยเขาบ่เห็นหน้ากันเนาะ
ครับ
บ่หูจิตหูใจเขา
อ่าอ่าอ่า
แล้วเลยไปเข้ามาสี่คนเหมือนได้พี่น้อง
โอ้ตัว
เขามาสี่เด้
อืม
มาสี่คนพุ่นน่ะ
แม่นแต่ว่าแอดไปผู้เดียว
อ่าโอ
ตอนที่ไปว่างเงินรอบก่อนน่ะ
้
เสียวบ่
อ่า
กับบ่ได้คิดเสียวดอก
อืม
แนวเขามันอยู่ร้านอาหาร
โอ้อยู่ในเมืองอยู่
เออ
แม่นนัดกันอยู่ร้านอาหาร
ก็สิมั่นใจตัวจนจะได้ขายห้องเนาะ
เออ
แม่นบ่
แม่นอยู่
จนได้ขายห้องเอาเงิน50,000ไปเอาซ่องมานี่ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นี่
แม่น
ครับ
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ครับ
ครับ เฮ็ดเพื่อพี่น้องเหรอเอ้า
อา
บอกกันนั่นตรง
เออ
เว้าง่ายๆก็คือ ส่วนหลายนี่เพื่อ FC ทุกคน
แม่น
อา
แต่ว่าส่วนตัวกับเพื่อเจ้าของน้ำแน่
แม่น
<laughs> ก็มีทั้งใดทั้งเสีย้เนาะธรรมดา
โอ
เพราะว่างวดหันซื้อบ่ได้อีหลีพี่น้องงวดนี้ขอพิเศษ
เออ เอาโท กันกล่องออกมาอย่างดี
เอาง่ายๆว่าเพิ่นสิส่งไปใช้กับยา
เออ
อา
แต่ว่า
เอาถืออยู่หันแม่นหยัง
ช่องเลยเนาะพี่น้อง
ใช่ล่ะโอ้นี่
นี่โอ้ ครับ FC ครับเนี่ยโชว์ของแท้ครับ
ของแท้มาแล้ว
ไปเอามาแล้วพี่
FC ครับผม
อา
น้อง ไปเอามาแล้ว
ครับ
อ
ซองของแท้ครับ
ื
FC ครับผม
ม
ว่าหันคือไล่สดอย่างดีเลยพี่น้อง
อืม
ว่าสิเปิดแล้วหันเนี่ย
อืม
ลืมช่อง แม่บ้านโทรนำ
ทีมกล้องได้ไปยังไงเลย
จับรถได้ไปอันนั้น
เริ่มหมดกล้อง
<laughs> ลืมหมดกล่อง
ครับผมเอาคำว่าแล้วก็อย่าลืมกดืไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับด้วย
อ ม
FC ครับผม
ถ่ายพี่น้องแป๊บซี่ FC แป๊บหนึ่งพี่น้องจะเปิดพร้อมๆกัน
ครับ ครับ ครับผม
หลายคนหลายคนมาแอด เจ้าคือว่า
อืม
เปิดผู้เดียว
อาหือฮ้วย
เอ้าเพิ่นถามอยู่ติ
มีคนถามอยู่ติอยู่นี่
แม่
โอ้โธ
ฮ้วย FC นี่ก็สำคัญเว้ย
่
บัดนี้
<laughs>
ผมเป็นคนซื่อคนตรงพี่น้อง
<laughs> เออ
เห็นพร้อมๆกันเลย
อา
ได้ก็ได้พร้อมๆกันเลย
อา
บ่มีการกักบ่มีการโกรธพี่น้อง
ครับ
อา อื
เต็งอย่างเดียว
ม โอ้
เป็นอย่างเดียวเลย
แม่น
อืม
มั่นใจคือเก่าครับพี่น้อง FC
ครับผม
อืม
ถ้าไม่มีภายใน3ตัวนี้ขึ้นเงินคือเก่า
โอ้ ยังมีโอกาสแต่ว่าแอดมินนี่อยากให้แตกคือว่าอยากให้แตกบาดนี่ถามเนี่ย
งวดนี้อยากให้แตกพี่น้อง
โอ้งวดว่างหันกล้ากกลัวอยู่
งวดว่าหันมันซื้อบ่ได้
โอ้ อา
สาธุเด้ออย่าออกในแม่สนอก
อา
<laughs> ออกอยู่แห่งถือแค่สองตัว
ออกถือ2ตัว
อืม
เขากับพร้อมสิขึ้นเงินทันที
แมน
โอ
อื้ ม
เอาไงมันมี7 3 3 6มันวะ
เออ
ครับ
ของเขาให้มา7 9 3
โอ้
งวดที่ผ่านมาได้พี่น้อง
เออ
อืม
กระถือของเพิ่นอยู่
แมน
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ถือ
เพิ่นว่าบ่ถือ
อืม
ตัวเจ้าของเพิ่นน่ะ
แมน
โอ้ครับผม
เขาซ้ำนี่เพิ่นยังว่าบ่ถือ
อา
งวดนี้เพิ่นสิเข้า3ตัว
โอ
เออ้
สันเด้พี่น้อง
อืม
เปิดก้อนได้ก้อนพี่น้อง
โอ
โอ้้ครับผมเปิดก่อน
งวดนี้ขอพิเศษใส่ไข่
ว้าว
โอ้
ขอก่อน
อืม
เพิ่นสิส่งไปใส่กระยาของน้องเพิ่น
อา
แต่ว่าห้าวขอเป็นชุดแรก
โอ้เพราะว่าเขามัดจำไว้แล้ว
แม่น <laughs> เพราะว่าเพิ่นได้เงินทางห้องเลยเด้
เออ
เงินห้องทองแล้วนะ
อา
ครับผม
โอ
เงินห้องท้องแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
ประชาแฟนคลับแฟนช่อง
ครับผม
พร้อมกันหรือยัง
เอาพร้อมแล้วครับ
พร้อมกันยังครับพี่น้อง
เอา
บ่ทันได้แกะเด้พี่น้อง
ครับพร้อม บ่ทันได้แกะ
โอ้เอา
เบิ่งชัดๆว่าบ่ทันได้แกะเด้พี่น้อง
มัดเลยยังไม่แกะครับผม
ยังบ่ทันได้แกะแกะอยู่นี่เลยพี่น้อง
เออ
FC
อา
เอา
เอา
มาลุ้นกัน
ครับผม
ลุ้นกัน
ว่าสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่
ครับผม
โอ้
แกะยากตัวละพี่น้อง
อืมว่า
โอ้ยเพิ่นก็ติดอย่างดีเนาะย่านเฮียเนาะ
เอาทางใดล่ะพี่น้อง
อืม เอาซ่อง50,000
มันคือสั่นแบบนะ
ฮะ
โมมันสิแตกสามตัวซะบ่ล่ะ
รอบก่อนสั่น
ว้ายแกะงามๆในแกะขี้ไล่ไร
โอ้
เอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
วิวิวิพี่น้อง
เอามาลุ้นด้วยกัน
ครับผม
วิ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 พี่น้อง
หืม
วิวิ
มันหยังระบาดนี่
วิวิ
หืม
วิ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 
อืม
มันไม่ได้เฮ็ดตัวนี้พี่น้องใจไรอ่ะ วิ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 
เอา
เอา
วิวิ
โอ้ยในคนบ่เคยแกะซองเนาะครับไม่จริงครับผม
ตอนนั้นเดี๋ยว
เออ
เอากล้าท่องไปเป็นประกัน
เออ
มาแล้ว
มาแล้วครับ FC ครับผม
เอา
เห็นพร้อมกันทั่วประเทศเมืองนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อึ๊บเอาเท้าครับ FC ครับเบิ่งเอาครับ FC ครับบัตรนี่
เอา
เอาครับ FC เห็นไปพร้อม ๆ กันครับเนาะป้าถูกหัวใจเต้นตึบๆอยู่ขนาด
จับมือกับสั่นได้พี่น้อง
เออเห็นชัดเจนเนาะครับเนาะ
ไป
ไม่ยังล่ะ
เป็นหยัง
ไม่ยัง
เลขงามใช่ไหม
ที่ห้องเสียงหลงสั้น
เออถือใจมัน
ตัวเจ้าของซ่องเองก็บ่เห็นด้วยกันพี่น้อง
โอ้
เพราะมาเห็นมือนี้กัน
เออปัดโท
บอกแม่บ้านเจ้าอย่าหาเปิดได้สนอก
โอ้
ถ้าไปเปิดถ้าไปเปิดพร้อมกัน
ต้องให้ FC เบิ่งก่อน
แม่น
โอ้ครับผม
แม่บ้านสิคู่เปิดอย่าเปิดเด็ดขาดสนอก
อย่า
อย่าไปแกะ
อ้าวพี่น้อง
ครับ
เห็นกันทั่วประเทศ
เห็นกันไหม
เห็นกันทั่วโลกครับ
เห็นเหมือนกัน
อืม
ได้พร้อมกันโอ้ยมือกับสันครับพี่ครับผมมือเรา
ตัวเลขแนวทาง
ครับ
9
ครับ
4
ครับ
1พี่น้อง
941เอาครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแต่ละช่องแต่ละช่องครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
941
เห็นพร้อมกันเบิด
เอา
ทั่วประเทศ
941พี่น้อง
ครับผม
แม่น
เนาะเปิดมาแล้วซอง50,000
อุ้ยมือคือสั่นเลยพี่น้อง
ครับผม เออ
รอบก่อนว่าสั่นปะนี่เด้
เด้
เอ้
ว่ามัน
รอบนี้ก็ตื่นเต้นเดี๋ยว
ว่ามันสิสามตัวตึมคือว่านดิ
โอ้มือกับสั่นโทษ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 ไปแล้ว
ผู้เพิ่นไปเอาซองมากับสั้นแล้วพี่น้อง
ครับผม
สั้นแล้วเห็นไหนสั้นเนี่ย
เออ
941
941ครับ FC ครับผม
ตรงจิตตรงใจแฟน
แต่ว่า FC กับขั้นบ่มั่นใจกับไปตัดเหรียญสองตัวด้วยครับเด้อ FC ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าไม่มาภายในสามตัวนี้ไม่เอาเงิน
บ่มา
ครับผม
ภายในสามตัวนี้ขึ้นเงิน
ครับผม
เก่าพี่น้อง
แต่ว่า FC ก็ไปสลับเอาอยู่หันละครับ อาจจะเป็นโต๊ดก็ได้แมันบ่ล่ะ
เขามีบทเรียนเหรอเด้
เออว่า
เขามีบทเรียนแล้วงวดที่ผ่านมานะ
เออ
ซื้อโพดมันต่ำต่อ
อืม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 
ซื้อโพดมันต่ำต่อพี่น้อง เพิ่นให้มาสามตัวเป๊ะๆเลย
เออ
อืม
ลางคนกะ ทุนหน่อย
เออ
อืม
โยมใส่สามตัวทีเดียวเลย
โอ้
อ่า
วันนี้เลยอยากให้พี่น้อง FC ทุกท่าน
อืม
ใส่วิจารณญาณเอาเอง
ครับ
ครับผมอืม
เพิ่นให้มาสามตัวนี่แหละ
อืม
อืม
มันคือสั่นแต่พี่น้องมันเขาก็เปิดเขาก็เห็นคือกัน
เออ เออ วันบ่ได้กินข้าวเช้าติ
เออ
บอกกินข้าวมาแล้ว
เริ่ม ติวันเริ่มกินข้าวคือพอดน้ำช่องไหล
เออ
941
ครับผมอืม
ตัดเหรียญน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารอบก่อนแอดบ่ได้บอกพี่น้องให้ตัดเหรียญน้ำ
อืม อ๋อคือ
มั่นใจเพิ่นอยู่ก็คือสามตัวแน่นอนล่ะ
อ่า ครับผม
อืมครับอืม
ถ้าผู้ใดมักสามตัว
อืม
ให้ไปพิจารณาสามตัว
หมุนเอาอยู่หั่นละ
หมุนนี้ไม่มีละ
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นทั้งตรงทั้งตรงทั้งตด
แมน
อ๋อครับผม
ถ้าไม่มาภายในสามตัวนี้
เออ
อืม
คืนเงิน
ครับผม
งวดที่แล้วก็โทรมาคืนเงินแต่จะหลังหวยออก
เออ
โอ้
อืม
แน่นอนได้พี่น้อง
ครับผม
เออ ได้
ก็สิมั่นใจเพิ่นส่งมาเนี่ย
โอ้เพิ่นเบิ่งปั๊บปุ๊บเพิ่นโทรมาเลย
อืม
แม่นเพิ่นเอาง่ายๆว่าหวยออกแล้ว
อืม
หัวบ่มีสามตัวเนี่ย
ครับ
เพิ่นโทรมาเลย
อืม
โทรมาคืนเงินทันทีเลย
อ๋ออืม
แต่ว่าวันนี้พี่น้อง
ครับ
ไปพิจารณาเอา
อ่า
ตัดน้ำแน่เพราะว่า
อืม
อืม
เขามีบทเรียนแล้ว
ครับอืม
เก้าก็ให้กลับหัวน้ำแน่
เออ
เออ
เออเออแม่นอีหลีอ่ะ
นี่ ห่วย
อืม อย่าสิเอาตรงๆหลายว่าติ
โอ้ยงวดว่าหันเนาะ
อืมอืมแต่ว่าตัวของเพิ่นแท้ๆก็คือมั่นใจ
มันจะนี่ละ
เออ
อ่า
941นี่ละ
อืม
มีแต่ไปเพิ่น เขียนไว้ที่บ่ให้กลับผมตัวนั้นตัวติเออ
แมน
อื
อืม
ม
เขาเอาง่ายๆรอบคอบแบบวัน
เออ
อ่ะ
เออ
อ่า
มีบทเรียนเลยเด้พี่น้อง
มีบทเรียนแล้วพี่น้อง
แม่นแม่น
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
อื
โอ้
ม
เอา FC ก็เอาไปหมุนเอาอยู่หั่นเด้อครับเด้อ FC ครับเอาหัวขึ้นหัวลงแล้วแต่ขึ้นก็ความมักความชอบเนาะครับเนาะ
อ่า อืม
อืม
941ตัดเอาพี่น้องถ้าผู้ใด
149
แม่ผู้ใดตัดหลายผู้ใดอันมีทุนหลาย
อืม เออ419
แมน
914โอ้เอาอยู่หั่นละครับ FC ครับ
แมนหมุนอยู่นี่นี่แหละพี่น้อง
หมุนอยู่นี่แหละครับ
อื ม
ตัดเป็นสองตัว
ครับ
ถ้าผู้ใดมั่นใจในสามตัวพี่น้องบ่ต้องตัด
เออ
ไม่ต้องกลับ
เออโอ้มั่นใจ
แมน
บ่ต้องกลับเลย
หมุนอยู่นี่นี่แหละ
อืม
ถ้าผู้ใดมั่นใจก็คือมั่นใจตรงๆล่ะแอด
เออ
อ่า
รอบก่อนมาสามตัวตรงๆอ่ะ
ไปเข้ากับความฝันเจ้าของ
อืม
เออหรือว่าไปเข้ากับเจ้าของที่โตเจ้าของมัก
ไปลองเสียงเบิ่ง
อ่า
เออก็ลองเสียงเบิ่งนะครับเนาะนะครับ
แมน 941
ครับผม
แมนตัวพี่น้องแอดเองเขาก็
ซอง50,000เปิดแล้ววันนี้
มือสั่นสดๆเลยเหรอ
เอาโซ่ซองครับเนี่ย
นี่ช่องพี่น้อง
ครับผมซอง 50,000
สี่ช่องบ่เป็นดอกพี่น้องมือสั่นมือนี่
ครับ เออฉีกมุ่นอุ้ยปุ้ยครับพี่ครับผม
อืม
เออเออ
เนี่ยแม่บ้านจะเปิดก็บ่ให้เปิดได้พี่น้อง
อ
เออโอื้
ม
ห้ามแตะ
ครับผม
เอา
เอา
สำหรับซอง50,000
ครับ ครับผม
เห็นพร้อมๆกันพี่น้อง
ครับผมโชคมันลำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับผม